ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับ เข้าสู่ All New D-Max V-Cross นะครับ Magic Eyes นะครับ Model Year สองพันยี่สิบสาม ครับ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานั่นคือระบบความปลอดภัย ADAS เราเคยได้on ใน YouTube OFFROAD Magazine ไปแล้วครับว่ามีอะไรบ้างการทำงานของเขาเป็นแบบไหน อันนั้นคืออยู่ในสนามทดสอบ แต่วันนี้ครับผมใช้กับการเดินทางเส้นทางจริงครับ กรุงเทพเชียงใหม่เชียงใหม่กรุงเทพ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่เชียงใหม่กำลังเดินทางลงไปที่ลำพูนแล้วก็ลำปาง ตั้งแต่ขามาจนถึงณตอนนี้ครับ สิ่งที่มันเตือนผมมีความปลอดภัยมากขึ้นใน Isuzu D-Max V-Cross นะครับ เครื่อง สามพัน เป็นขับ สี่ คันนี้ นั่นคือระบบความปลอดภัยที่มีเพิ่มมากขึ้น ด้วยกล้อง สอง ตัวครับที่อยู่บนนี้ครับ เขาจะจับด้านหน้าอยู่ จับในเส้นทางต่างๆ อะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่เตือนผมตอนนี้คือผมเปลี่ยนเลนโดยที่ผมไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว ฉะนั้นตัวกล้องเนี่ยเขาจะจับเส้นถนนว่าผมมาออกนอกเลน เหมือนเตือนในลักษณะถ้าเกิดว่าเราง่วงหรือเราเผลอปั๊บออกนอกเลนปั๊บ เนี่ยสิ่งที่มันเตือน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมเปิดไฟเลี้ยวเวลาเปลี่ยนเลนปั๊บเสียงจะไม่เกิดขึ้น นี่คือระบบความปลอดภัยของกล้องนะครับที่อยู่ทางด้านหน้านั่นคือระบบความปลอดภัย ADAS ใน Isuzu D-Max นะครับทีนี้ระบบ Cruise Control ที่มีอยู่ในเกียร์ออโต้มีเรื่องของ Adaptive Cruise Control ก็คือเรื่องของการปรับระยะระหว่างคันของเรากับคันหน้า ระยะเบรกความเร็วต่างๆเนี่ยสามารถทำได้แม่นยำมากขึ้นจากกล้องที่มีอยู่ข้างหน้า สอง ตัวตรงนี้ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ ปุ่มที่อยู่บนพวงมาลัย จะเป็นปุ่ม Cruise Control นะครับ ผมกดเปิดปุ๊บ จะขึ้นที่หน้าจอเป็นรูปเข็มไมล์อะไรมีรูปชี้ แต่เมื่อไหร่ที่ผมเริ่มเซตปุ๊บผมจะกดเซต ผมล็อกความเร็วไว้ที่ แปดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็จะมีเส้นระยะทางฝั่งขวาตรงนี้นะครับ เอาไว้บอกระยะว่าระยะเบรกที่อยู่ใกล้ไกลกับตัวคันหน้านั้นน่ะ เราจะให้ห่างขนาดไหน แต่ทีนี้ในลักษณะของ Cruise Control เนี่ยเราสามารถเพิ่มความเร็วได้ที่พวงมาลัยเลย ตอนนี้ผมเพิ่มความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ความเร็วไม่เกินกฎหมายที่กำหนด ผมกดที่ หนึ่งร้อยสิบ ตอนนี้ความเร็วพยายามทำขึ้นไปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คันหน้ามีระยะอยู่ห่างประมาณน่าจะประมาณสัก ยี่สิบ เมตรได้ เขาก็จะชะลอความเร็วแบบนี้ แต่ถ้าเกิดผมย่นระยะลงมาให้เหลือใกล้สุด ตัวรถจะขยับเข้าไป ปุ่มตรงนี้สามารถที่จะเลือกเล่นได้นะครับ ว่าจะเพิ่มความเร็ว หรือจะเพิ่มระยะห่าง หรือจะย่นระยะห่างระหว่างคันเรากับคันหน้า โดยที่ผมนะไม่ต้องเหยียบคันเร่ง หรือว่าไม่ต้องแตะเบรกเลย เพราะว่าพอถึงระยะที่มีความใกล้ เขาก็จะเบรกแล้วก็ชะลอให้จนรถหยุดจนรถเดิน นี่คือระบบ Adaptive Cruise Control ที่มีมาให้ใน Isuzu D-Max Model Year สองพันยี่สิบสาม ด้วยความฉลาดของกล้อง Magic Eye สอง กล้องตรงนี้ครับ เลยทำให้การขับขี่เนี่ยสร้างความปลอดภัยมากขึ้น แล้วก็ผมมองเหมือน Autopilot เลย ตอนนี้ผมไม่ได้เหยียบคันเร่ง ผมไม่แตะเบรกเลย ก็คือพอรถคันหน้าชะลอ รถผมก็ชะลอเอง รถคันหน้าเดินออกไป รถผมก็จะเพิ่มความเร็วขึ้นไปตามที่ผมกำหนด Cruise Control ไปนะครับ นี่คือความอัจฉริยะของกล้อง Magic Eyes ที่อยู่ใน Isuzu D-Max V-Cross ครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับในเรื่องของระบบขับเคลื่อน Isuzu D-Max V-Cross นะครับเครื่อง สามพัน คันนี้ครับเป็น โฟร์ wheel นะครับจะมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อปุ่มบิดอยู่ทางด้านคอนโซลตรงกลางเราสามารถที่จะใช้งานได้นะครับถ้าเกิดเราจะใช้เป็นขับสี่ โฟร์ High แล้วก็สามารถบิดได้เลยครับที่ความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับหน้าจอก็จะขึ้นเป็นสีเขียวๆเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อขึ้นมาโชว์ที่หน้าจอแบบนี้แต่เราวิ่ง on road ปกติเราไม่จำเป็นต้องใช้ขับสี่ก็ได้นะครับเราสามารถที่จะบิดกลับมาเป็นขับสองการบิดแบบนี้เรียกว่า Shift on the fly นะครับสามารถปรับเปลี่ยนจากขับเคลื่อนสองล้อเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อได้โดยที่ไม่ต้องหยุดรถเพื่อการเดินทางเราต้องการความต่อเนื่องอย่างเช่นขึ้นเขาต้องการพละกำลังหรือว่าต้องการการตะกุยจากล้อหน้าตรงนี้เราสามารถบิดเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อได้โดยที่ไม่ต้องหยุดรถนะครับในส่วนของระบบ Diff Lock ไฟฟ้าก็ยังมีมาให้อยู่ทางด้านข้างเกียร์ตรงนี้รวมถึง Hill Descent Control ควบคุมความเร็วขณะลงเนินนะครับอยู่ทางด้านเกียร์การใช้งานค่อนข้างง่ายครับถึงเวลาเราจะใช้ในระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเราก็กดที่ Diff Lock กดค้างไว้ระบบล็อกเฟืองท้ายด้านหลังเหมือน Limited ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับล้อซ้ายล้อขวาหมุนพร้อมกันด้านหลังจะไม่มีล้อใดล้อหนึ่งฟรีเอาไว้ใช้ในเส้นทางออฟโรดที่จะต้องตะกุยหรือว่าต้องใช้พละกำลังส่งพร้อมๆกันอันเนี้ยเหมาะสมครับแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ตลอดเวลาเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแต่สามารถที่จะเล่นในโหมดของ เกียร์ธรรมดาได้นะครับปรับขึ้นลงเกียร์สอง สาม สี่ ห้า หกตรงนี้เราสามารถที่จะดันเกียร์ได้ตามปกติเลยนะครับเพียงผลักมาด้านขวาแต่ว่าการเดินทางแบบนี้ ในเครื่องยนต์ สามพัน นะครับผมว่ามันมีพละกำลังในเกียร์อัตโนมัติเนี่ยอัตราเร่งผมบอกเลยหายห่วงเพราะเครื่อง สามพัน มาเถอะใครจะมาก็มานะครับ กดคันเร่งปั๊บชูดออกได้เต็มที่ V-Cross สามพัน ครับ คุณผู้ชมครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งของ Isuzu D-Max V-Cross นะครับกับระบบความปลอดภัย เอ ดี เอ เอ เอส ครับที่มีมาให้ใน Model Year ปี สองพันยี่สิบสาม สร้างความปลอดภัยให้กับรถกระบะครอบครัวหรือว่าในสไตล์ของออฟโรดแบบนี้ครับผมเชื่อว่าใครหลายๆคนต้องการครับกับสิ่งที่เข้ามาช่วยเหลือในการขับขี่แบบนี้ครับฉะนั้นระบบความปลอดภัยที่เข้ามาช่วยทำให้ลดการเกิดอุบัติเหตุได้มากขึ้นแถมยังสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่แล้วก็ครอบครัวที่มาด้วยครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับกับ Off-Road ที วี แล้วก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้กับ OFFROAD Magazine ด้วยครับ